สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ TF101 ค่ะ รายการดีๆ ที่จะช่วยสานสัมพันธ์ความเข้าใจระหว่างผู้หญิงข้ามเพศและสังคมให้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ วันนี้คุณผู้ชมก็ยังอยู่กับนกยลดาและคุณวิสรุตมะแสงค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิทย์
สวัสดีครับคุณนกครับ
ค่ะ โอ้โห อีกหนึ่งสัปดาห์เป็นสัปดาห์วันอะไรนะ
วันรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญนี่รัฐธรรมนูญสำคัญยังไงคะ
อืมครับผม เป็นกฎหมายครับ
ค่ะ
ใช่
รู้แค่นี้
รู้แค่นี้
เพราะว่าเรา
รู้ว่า รู้ว่าเป็นวันสำคัญเกี่ยวกับกฎหมายแค่นั้น
เกี่ยวกับกฎหมายเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะคะ
เกิดเกิดการตั้งรัฐธรรมนูญขึ้นมาเป็นครั้งแรกของประเทศไทยอ่า
ก็เป็น ค่ะค่ะก็เรียกว่าเป็นกฎหมายสำคัญของประเทศเราเลยนะคะแล้วก็อยู่ในบรรยากาศของการถกเถียงกันนะคะ
ครับผม
ในเรื่องของการเมืองเกี่ยวกับเรื่องของการปรับแก้เปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญนั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะอย่างไรก็ตามค่ะ
ครับ
รัฐธรรมนูญถือว่าเป็นกฎหมายที่สำคัญของประเทศเลยนะคะ แล้วก็มีความสำคัญต่อบุคคลทุกๆคนนะคะ ไม่เว้นแม้แต่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงข้ามเพศนะคะ ก็มีความสำคัญนะคะ แล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องนะคะ กับรัฐธรรมนูญกฎหมายของประเทศแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอันไหนจะเหมาะจะสมอย่างไรเนี่ยนะคะ นกก็เชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงจะได้ติดตามชมกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ติดตามข่าวกันอยู่แล้วนะคะ ต่อจากนี้ไปก็คงจะมีในเรื่องของกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนะคะ ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับผู้หญิงข้ามเพศนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญเลยเหรอ จะไม่หนักไปเหรอ
ดูหนักเกินไปครับคุณนกครับ
เออ แค่เกริ่นมาเมื่อสักครู่ก็หนักพอมากอยู่แล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเปลี่ยนช่องหนีไปซะก่อน
ใช่ใช่ใช่เออ
อืมแต่วันนี้เรากลับมาเรื่องเบาๆของเรากันดีกว่าครับ
ค่ะค่ะ
ก็วันนี้นะฮะเป็นแขกรับเชิญที่ผมเชิญมาวันนี้ต้องบอกได้เลยว่าสุดยอด
เป็น ยังไงคะ
คือเป็นสตรีข้ามเพศที่
เป็นผู้หญิงข้ามเพศ
ที่ดำรงตำแหน่งผู้จัดการโรงงานครับคุณนกครับ
ค่ะ ผู้จัดการโรงงานเลย
อืม คือผู้จัดการโรงงานเนี่ยต้องคุม
นี่
คนทั้งโรงงานใช่ไหมครับ
โรงงานนะ เราพูดกันถึงโรงงานนะ
ใช่
เรา
คุมคนประมาณสองร้อยห้าสิบคนครับ
เฮ้ย
อืม
ผู้จัดการโรงงาน โรงงานนะ โรงงานนะ
ใช่ครับคุณนกครับ
เป็นผู้หญิงข้ามเพศ
ใช่ อืม
ที่เป็นหัวหน้า ที่เป็น manager เป็นผู้จัดการโรงงาน
ใช่แล้ว ใช่ ใช่ครับ
โอ้ คุณผู้ชมคะวันนี้แขกรับเชิญของเราเรียกว่าแค่พูดถึงอาชีพของเธอเนี่ยนะคะเราก็อยากจะไปพูดคุยกับเธอแล้วนะคะนอกเหนือจากก็
อืม
โรงงาน มีอะไรใน
อ่ะนอกเหนือจากอาชีพการงานใช่ไหมครับก็จะมีเรื่องราวของความรัก
เรื่อง ค่ะ ความรัก
ที่มีรูปแบบการดำเนินชีวิตโดยใช้หลักของศาสนาเข้ามาเป็นตัวพยุงจิตใจ
พยุงจิตใจ
อืม
หลักศาสนาความความรักกับศาสนา
อ่ะ
มันไปด้วยกันได้เหรอ
จะไปด้วยกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอชม
เออนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาพบกับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะซึ่งเป็นผู้หญิงข้ามเพศที่มากความสามารถมากๆเลยนะคะแล้วก็เธอเป็นถึงผู้จัดการโรงงานคุมคนงานเนี่ยโอ้โหเป็นหลายร้อยชีวิตเลย
อืม ใช่ครับ
นะคะแล้วนอกจากนั้นแล้วมุมมองในเรื่องของความรักของเธอนะคะที่นำเอาวิถีพุทธศาสตร์นะคะมาประยุกต์ใช้นะคะใครที่ มีเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะใครที่อาจจะกำลังมีความรักหรือกำลังผิดหวังในความรักนะคะลองฟังเรื่องราวจากผู้หญิงท่านนี้ดูนะคะช่วงหน้านะคะน่าจะได้เกร็ดความรู้มากมายเลยทีเดียวค่ะช่วงนี้พักแป๊บหนึ่งค่ะ
เข้าสู่ TF หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ และที่ผมกล่าวไปเมื่อต้นรายการนะครับว่าวันนี้ครับสตรีข้ามเพศรับเชิญของเราเป็นถึงผู้จัดการโรงงาน และยังมีมุมมองความรักในรูปแบบที่มีศาสนาเข้ามาช่วยในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ และตอนนี้ครับเขาอยู่กับพวกเราแล้วครับ คุณกฤตยา ฮวบสวรรค์หรือคุณหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะพี่หนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณนก
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวิทย์
ครับผม
นั่นไงโอ้ตายแล้วคนเก่งมานั่งข้างเราค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่หนึ่งค่ะเป็นผู้จัดการโรงงานเลยเหรอ
ค่ะ
ทำทำอะไรบ้างอะคะพี่ผู้จัดการโรงงาน
อืม
ก็ ดูทั้งโรงงานเลย
ค่ะ
ค่ะดูทั้งโรงงานก็ หนักๆเลยก็คือเรื่องของการคุมคนเนี่ยแหละค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรามีพนักงานเอ่อ ถ้าภาษาโรงงานเขาก็คือพนักงานรายวัน
ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
นะคะแล้วก็แล้วก็ยังคุมกลุ่มรายเดือนที่จบปริญญาตรีด้วย
อ
ค่ะ
๋อค่ะ
อืม
ค่ะโดยรวมก็สองร้อยห้าสิบคน
อืม
โอ้สองร้อยกว่าคนไม่ง่ายนะคุมคนนี่เป็นเรื่องที่ยากมากใช่ไหมคะพี่หนึ่ง
สองร้อยห้าสิบ ใช่ครับ อืม
ใช่ค่ะ
โรงงานที่ว่าคือโรงงานทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางค่ะ
ผลิตเครื่อง
อืม
เครื่องสำอางค่ะ
สำอาง ค่ะ อู้แต่คนเยอะมากอะพี่หนึ่งดูแลยังไงให้ให้ครบถ้วนพี่หนึ่งคนเดียวเลยไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะแต่พี่ก็ส่วนใหญ่จะใช้หลักบริหารผ่านผู้จัดการแต่ละแผนกอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ อ๋
อืม
ใช่ค่ะ
อค่ะพี่หนึ่งร่ำเรียนมายังไงคะถึงถึงได้ไปเป็นผู้จัดการโรงงานเลย
ค่ะเอ่อจริงๆแล้วพื้นฐานคือพี่จบอ่าวิทยาศาสตร์นะคะอ่าสาขาชีววิทยาที่มศวประสานมิตร
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เนื่องจากเรามีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ก็ก็ด้วยบุญช่วยกุศลส่งนำไปเรื่อยๆนะคะก็จาก
อืม
ค่ะ
โรงงานยามาเป็นโรงงานเครื่องสำอาง
อืม
ค่ะ
ก็เอ่อเครื่องสำอางโรงแรกก็สี่ห้าปีแล้วก็มาเครื่องสำอางโรงนี้จริงๆแล้วพี่ตั้งต้นจากการเป็นผู้จัดการฝ่ายควบคุมและประกันคุณภาพก่อน
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อประมาณสามปีแรกหลังจากนั้นก็พี่ก็ถูกปรับขึ้นเป็นผู้จัดการโรงงานเลย
อืม
โอ
ตัวจริงๆตัวเอง้ก็ยังไม่ไม่ได้ตั้งตัวเพราะว่า
ค่ะ
มันต้องคุม engineer อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชาย ผู้ชายแมนแมนเนี่ย
อืมใช่
อ๋อคือคือผู้จัดการก็คือต้องจัดการในในในทุกๆฝ่ายทุกๆ
ทุกเรื่องใช่ครับ
ทุกๆอย่างเครื่อง
เรื่อง
อืม
เสียคนไม่มาพนักงานไม่เข้าใจพนักงานไม่ชอบการทำแบบนี้ขึ้น
ค่ะ
อืม
เงินเดือนแบบนี้ทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ
everything เลยค่ะ
โอ้โหทุกอย่างอยู่ที่เราหมดเลย
ใช่
เอออยู่ที่ว่าเราจะ
ความยาก
manage ยังไงจัดการกับเขายังไง
ใช่
ถึง
อืม
ค่ะ
ได้ชื่อว่าเป็นคำว่าผู้จัดการใช่ไหมคะ
ผู้จัดการ อืม
ใช่ค่ะ
พี่พี่หนึ่งเป็นผู้จัดการมานานกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ขึ้นผู้จัดการโรงงานจริงๆสามปีแต่ว่าอยู่ในวงการผู้จัดการก็ก็ประมาณเจ็ดปีแล้วนะคะ
ค่ะ เจ็ดปี
เจ็ดปีแล้วนะครับ
ใช่
ถือว่าเป็นผู้จัดการโรงงานที่เร็วมากเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ครับ
เร็วมากๆเลยนะคะ
ต้องต้องถามนิดนึงว่าการที่เราขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งสูงขนาดเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาคนภายนอกเขาจะมองเราว่ายังไงบ้างที่เราเป็นสตรีข้ามเพศด้วยใช่ไหมครับแล้วเราดำรงตำแหน่งเป็นถึงผู้จัดการเลย
เออ เออใช่ใช่ใช่เพราะคนส่วนใหญ่ทั่วไปบอกโอ้ยเนี่ยการเจริญในหน้าที่การงานไม่มีแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออพี่หนึ่งมีมุมมองตรงเรื่องตรงนี้ยังไงบ้างคะที่ที่ประสบมา
อืม ใช่ครับ
ค่ะเอ่อที่เอ่ออันดับแรกก่อนเลยนะคะน้องเอ่อคุณนกค่ะคุณวิทย์คือ
ครับ
เราจะประสบความสำเร็จได้เราต้องเอาชนะใจคนให้ได้ก่อนอันนั้นคือ
ค่ะ
อืม
ด่านแรกที่ยะอ่าไปรอดไม่รอดก็ตรงคนยอมรับไม่ยอมรับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะคราวนี้คนจะยอมรับเราเนี่ยต่อเมื่อหนึ่งถ้าสมมติพี่ก้าวเข้าไปเป็นผู้จัดการโรงงานเลยพี่ว่าคงยาก
อืมครับ
ค่ะ
พี่คงคงเป๋เหมือนกันเพราะว่า ก็สาสารพัดต่างคนต่างคิดแต่โชคดีที่เราเข้าไปเป็นผู้จัดการ
ค่ะ
คิว เอ ก่อน
ค่ะ
มีลูกน้องยี่สิบสองคน
อืม
ก็
เดี๋ยวนะคะพี่คือพี่เข้าไปเนี่ยก็เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการแล้ว
คิวเอ ก่อนเลยลูกน้องยี่สิบสองคน
ใช่ค่ะ
อืม
โอ้ตายแล้วคุณพระทำไมพี่หนึ่งเก่งขนาดนี้คะเนี่ยเออเข้าไปคือได้เป็นผู้จัดการเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ก็ทีนี้ก็ใช้หลักการบริหารคนใช้หลักการเข้าใจว่าลูกน้องคิดยังไง
อืม
ค่ะ
อืม
เราเคยเป็นลูกน้องเราก็คิดอย่างนั้นแหละเราก็ต้องการหัวหน้าที่เอ่อรับผิดชอบ
ค่ะ อืม
พลาดก็อย่าด่ากันอย่าว่ากันเข้าใจแล้วมันจะแก้ยังไงแล้วก็อย่าเป็นผู้จัดการที่นั่งอยู่กับที่
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็รู้จักเดินขยันไปหาปัญหา
ค่ะ
อืม
รู้ว่าลูกน้องหลอกก็จะได้รู้ว่าอืมทีหลังพี่รู้นะเอางี้เอามาคุยปัญหาตัวเอง
<laughs> คือคือพี่รู้นะไม่ต้องหลอกพี่ก็ได้
พูดได้ว่าตามทันกัน
เออเออ
ค่ะ
เลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
เชียวครับผม
เออ
คือต้องมีกลิ่นนะคะถ้า
ค่ะ
อืม
เราไม่ว่าผู้ชายผู้หญิงนะคะไม่ได้เฉพาะสตรีข้ามเพศนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีกลิ่นเนี่ยเราเป็นผู้นำใครไม่ได้
ค่ะค่ะ
อืมครับ
อันนี้อันนี้สำคัญ
อืมค่ะ
แล้วอย่างที่โรงงานอย่างเงี้ยจะมีพวก engineer หรือวิศวกรอยู่ด้วย
เออแล้วเรา
ซึ่งเป็นผู้ชายอืมจะคุมยังไงครับ
ใช่เราคุมผู้ชายยังไงคะพี่
ถ้าจริงๆพี่กลัวมากเลยนะตอนแรกที่รู้ว่า
เออเออค่ะ
เราถูกโปรโมทขึ้นไป
ครับ
ค่ะ
ก็มีผู้มีผู้ชายทั้งหมดเจ็ดคน
ค่ะในฝ่าย
แต่ละคนในฝ่าย
engineer
engineer
ค่ะ
อืม
นะคะ ก็ในในช่วงที่แต่ว่าพี่โชคดีตรงที่ในช่วงที่ทำงานร่วมกันตอนที่เราเป็น คิว เอ เนี่ย เขาก็รู้แล้วแหละว่าเราเป็นคนแบบไหน
ค่ะ
อืม
เขาก็รู้แล้วแหละว่าคนคนนี้ ก็คือพูดจริงทำจริงนะ
ค่ะ
ไม่วิดวัดกับตู้ฮูเล่นไม่ได้จีบไม่ได้
อืม
อืม
แต่ถ้า แต่ถ้าลองจีบได้พี่คิดว่ามันก็คงหมดความเชื่อถือตั้งแต่เริ่มต้นละ
<laughs> ค่ะ ค่ะ